เรื่องราวต่อมานี่ก็ตึงเครียดไม่แพ้กันนะคะสำหรับเหตุที่คนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่ท่องเที่ยวภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะคะมีความคืบหน้าออกมาก็คือว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะจับกุมผู้ต้องหาได้อีก5คนค่ะ
ค่ะ
พันเอกเกียรติศักดิ์ นีวงศ์โฆษกกอรมนภ.4 ส่วนหน้ากล่าวถึงเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดป่วนพื้นที่3จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งกระบี่พังงาและภูเก็ตว่าหลังจากตำรวจภูธรจังหวัดพังงาจับคนร้ายได้2คนก่อนนำตัวไปซักถามขยายผลโดยเบื้องต้นสรุปได้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นฝีมือของขบวนการ บีอาร์เอ็น ค่ะมีการประกอบระเบิดขนาดเล็กทยอยลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ผ่านเส้นทางหลักและเส้นทางรองพฤติการสำคัญก็คือใช้แนวร่วมที่ไม่มีประวัติหรือไม่เคยมีหมายจับทำให้ง่ายต่อการผ่านจุดตรวจตามเส้นทางอีกทั้งพบว่ามีการเดินทางเข้าออกไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อวางแผนก่อเหตุ3ครั้งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะผู้สั่งการมีทั้งหมด2คนแล้วก็มีผู้ให้การสนับสนุน14คนก่อเหตุวางระเบิด11จุดแบ่งเป็นกระบี่4จุดพังงา1จุดภูเก็ต6จุดซึ่งตอนนี้เก็บกู้ระเบิดได้ทั้งหมดแล้วค่ะส่วนผู้ต้องหาที่จับกุมได้ล่าสุดก็คือ5คนแบ่งเป็นผู้ก่อเหตุ2คนและผู้ให้การสนับสนุน3คนนะคะ สำหรับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คาดว่าเป็นการพยายามกดดันรัฐบาลให้เข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการเจรจาค่ะซึ่งการก่อเหตุนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเป็นยุทธศาสตร์หลักที่สำคัญของขบวนการ บีอาร์เอ็น และจากวัตถุพยานที่ตรวจยึดได้พิจารณาได้ว่าการกระทำในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนื่องจากเป็นระเบิดขนาดเล็กอานุภาพการทำลายไม่ได้ร้ายแรงค่ะแล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนสังหารโดยมุ่งหวังเพียงสื่อภาพความรุนแรงออกสู่สาธารณชนเท่านั้นเนื่องจากคนร้ายมุ่งเน้นวางระเบิดในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสนามบินและสถานที่เชิงสัญลักษณ์เช่นหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นหลักเลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ